ถือว่าการละกิเลส การละกิเลสการละตัณหา การละความอยาก การละความรู้สึก คืออุปทานนั่นแหละทันหรือบ่ทัน ถ้าเฮาเข้าใจ วางจิตเป็น คำว่าสมาธินี่แปลว่าจิตตั้งมั่น เฮาสิเอามาตั้งไว้กับลมหายใจก็ก็ได้เฮาสิเอาไปตั้งไว้ระหว่างจุดจุดศูนย์กลางระหว่างอุณาโลมก็ได้ เลยเอิ้นว่าจิตตั้งมั่นในความสงบ อันเป็นอุเบกขา เวลาใดที่เฮาตั้งใจปุ๊บเข้ามาลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เอิ้นว่าสงบแล้ว คือมันคำว่าสงบคือบ่คิดเด้ บ่คิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของเรื่องเล่าต่างๆอันเป็นอดีตนะ บ่คิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลย นะ ที่นี่ ที่พวกเฮาที่ ที่ผู้อันเริ่ม เริ่มมีจิตตั้งมั่น เริ่มเป็นสมาธิแล้วนี่ ส่วนมากสิบ่ผ่านสภาวะหรือปรากฏการณ์ สภาวะปรากฏการณ์ในระหว่างสิ่งที่มันแทรกซ้อนเข้ามา แทรกซ้อนเข้ามาที่เป็นว่าอุปจารสมาธิบ่ต้องไปสงสัยหยังมัน อย่าไปสงสัยหา หาว่าเกิดหยังขึ้นเป็นหยังคือหยัง มีผลจังใดและเสียจังใดต่อไปอีกนี่ จริงๆมันบ่ได้เป็นละหยังเด้มันมีแค่ให้เฮาให้เฮารู้สึกโตอยู่ซื่อๆโดยบ่ได้มีความคิดเข้าไปพามัน แต่ปรากฏการณ์ หนังกระตุกเนื้อกระตุกหรือบางที่เสียดคล้ายๆกับเข็มกิ่มทั้งในเดียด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 ตามแขนตามขาตามสันหลังหรือแล้วแต่จุดมันจะเป็นไป หน้าหน้าตึง หน้าตึงตึงหน้าชา เออตึงคล้ายกับหมดกับแม่งกับหยังสิไตกับช่างมัน เออบ่ต้องไปคิดหาเหตุผลคือกัน ต่อมาสภาวะหรือปรากฏการณ์อื่นๆเกิดขึ้นมีแสง พุ่งมาแต่ไกลๆพุ่นก็มี ที่แรกน้อยๆแล้วค่อยพอพุ่งใหญ่เข้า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 มาพวกจังซี่ ถึงแม้ว่าเฮา การตกใจกับมีเป็นธรรมดา บางที่มันโยกตัวหลบพับจังซี่ก็มี นะแต่จะคิดต่อด้วยว่ามันเกิดหยังขึ้นนี่วิธีการโดยบ่ได้ไปแก้หยังเด้ อย่าคิดต่อว่านั่นคือหยังสาเหตุเกิดขึ้นจากหยัง เจ้ากรรมนายเวรหรือหยังก็แล้วแต่อย่าไปสนใจตัวนั้น รีบกลับเข้ามาลมหายใจเป็นอันดับต้นแรกเลยรีบกลับเข้ามา ตกใจโอ้ก็ช่างมันกลับมาลมปั๊บหลดอย่าคิดมันสิคิดในการคิดจากว่า เออนี่บางที่แสงอยู่ซื่อๆก็เป็นคือเปิดไฟอยู่ในผากหน้าผากเท่านั้นไหมเปิดไฟปึ๊บส่องเข้ามาในนี่ไหมเป็นคือเปิดไฟส่องเข้ามาในนี่ เออ บางทีคนที่หลับตามันสิมืนตาเบิ่งนี่คือบ่ผ่านรู้จักบ่ล่ะ จิตบ่ตั้งมั่นแล้วออกจากสมาธิแล้วออกจากความตั้งมั่นในความสงบแล้ว เพราะบ่สงบแล้วเพราะว่าหยังมันคิด คิดเนี่ย มันคือไฟส่องลงมาจังซี่เด้น้อยๆนี่ละนี่น้อยๆอยู่หน้าผากน้อยๆนี่ละปึ๊บก็มาถึงบางคนที่หลับตาก็มืนตาเบิ่งปึ๊บหลุดออกแล้ว ออกจากความสงบแล้วออกจากสมาธิแล้ว เออบางที แสง สว่างอันใดอันหนึ่งสีใดก็แล้วแต่มันดอก เออ ที่อยู่ห่างๆว่าเฮาหนึ่ง ที่แดดน้อยๆบางทีวาบขึ้นเลยจังซี่ คนพ้อใหม่ๆก็สิตกใจเป็นธรรมดา นั่นสองเทื่อสามเทื่อสิบเทื่อก็ตกใจเป็นธรรมดา ตื่น แต่ว่าอย่าไปคิดหาเด้ออย่าไปคิดหาเหตุผลเด้อรีบกลับเข้ามาลมปุ๊บเลยนี่นี่ให้มันชิน ให้มันชินกับการที่ว่าเป็นเป็นคนบ่เรื่องมากเป็นคนบ่คิดมากซะทิมทิมทิม มันคือหยังก็บ่ต้องไปถามมันแค่แค่ว่าปรากฏการณ์อันใดหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเท่านั้นเด้ รู้จักคำว่าเกิดแล้วก็ดับบ่ แค่นี้นึงเด้เออที่เฮา เที่ยวไปถามหาผู้นั้นเที่ยวไปถามความหมายนำผู้นี้จังซั่นจังซี่หาซื่อมันหาความหมายมัน นั่นแหละเอิ้นว่าฟุ้งซ่านไปแล้วนั่นแหละ บ่ต้องไปอีหยังกับมัน หลายอย่างก็นี่ <coughs> เป็นเสียงก็สร้างบัดนี้เป็นเสียงสวดมนต์มาจากท้องฟ้า ก็บ่ต้องไปสนใจ อยู่กับความตั้งมั่นคือสมาธิของเฮาเองอันใดหนึ่งที่ว่าลมมั่งอุณาโลมมั่งท่ามกลางอกมั่งอยู่ อยู่จังสี่เสียงสวดมนต์จากท้องฟ้าเสียงหัวเราะเสียงเล่นดนตรี เอ่อดนตรีโบราณเออคือเสียงฆ้องกลองเสียงวงเสียงแห่หยังก็แล้วแต่ อย่าส่งความคิดออกไป ว่า เทวดามาเอาบุญบ่อันนั้นบ่อันนี้บ่หยุด เออถึงแม้ว่ามันสิไปแล้วปุ๊บรีบดึงกลับขึ้นมาทันทีเลย คือความคิดนั่นน่ะมันไป เอออันใดก็สร้างที่เกิดความคิดไปสงสัยอยู่นี่นะเรียกว่าบ่ตั้งมั่นทั้งเบิดนั่นน่ะสมาธิจิตตั้งมั่น โดยเฮาเอาฐานที่ตั้งมาล่องไว้อันหนึ่งคือลมมั่งคืออุณาโลมมั่งคือความอิ่มเอิบในท่ามกลางอกมั่ง เนี่ย แล้วก็ <coughs> หลายอย่างก็นั่นบางที่เป็นคือแผ่นดินสะเทือนเด้ มันเป็นครึ่ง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 เลยเด้ก้อนหินก้อนดินก้อนหินก้อนหรือว่าพื้นที่ที่เฮานั่งนั่นแหละเออมันคือเฮานั่งอยู่ระหว่างเถียงนาน้อยอันหนึ่งหรือเตียงอันหนึ่งก็คือมีคนมาเขย่ามันนี่นะกึ่งครั้งกึ่งครั้งกึ่งครั้งกันเลย เอออันนี้ก็บ่ต้องไปคิดหาเหตุผลพยายามทำความ อยู่อยู่ในจุดที่เฮาตั้งไว้นั่นแหละ เฮาเอาความสงบตัวตัวใดมายึดไว้อารมณ์มั่งเอานั่นไว้อยู่จังซั่นนี่มันหลายอย่างคือหยังนี่เด้ เออพวกอยู่น้ำถ้ำพวกอยู่น้ำผาพวกอยู่หน้าก้อนหินหยังก็แล้วแต่ มันจะเป็นสั้นคลึกคลึกคลึกเลยจังซี่ก็มีเออเว้าบ่เบิดดอกเพราะมันเคยเกิดมาหลายแล้วเพราะว่าเฮาบ่ได้หาก็เฮ็ดแค่นี้ เออเยอะแยะเสียงสะบัดคือสะบัดสาดสะบัดอัน ผ้าผ้ายางควักคากแห้งๆปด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 แห้งๆสิก็สั่งเฮาก็บ่ต้องไปสนใจ ตัวนี้ถึงมันสิตื่นเต้นตกใจ กลับบีบเข้ามาลมนี่ ฐานที่ตั้งของเฮาในในการรองรับสมาธิคือจิตตั้งมั่นทั้งเบิดอาศัยลมกายเวทนาจิตอยู่อยู่ในกายนี่แหละมากที่สุดคำว่าสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้น หรือปรากฏการณ์ต่างๆขึ้นนั่นเอิ้นว่าธรรมพอดีสิ่งทั้งหลายทั้งปวง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดาเออพวกเฮาจึงไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นคำว่ายึดมั่นถือมั่นคือคิดหาเหตุผลร้ายดี คิดหาเหตุผลร้ายหรือดีเกิดยังขึ้น เออ และ มันก็หลายอย่างก็นี่แม้กระทั่งว่ามีปรากฏการณ์ อันมีประสงค์ตการโบราณมาบอกเราชื่อนั้นชื่อนี้มาแสดงนั้นนี่ให้ฟังให้เบิ่ง อย่าเชื่ออย่าทำตาม ขนาดนั้นเด้อ แม้ขนาดนั้นนักเข้าไปอีกมีพระพุทธเจ้าเสด็จมาพร้อมพระสาวก อย่าเชื่อเข้าใจบ่เออเห็นซื่อๆอย่าเชื่ออย่าทำตามอย่าทำการ ลุกขึ้นทำความเคารพ จากบ่ล่ะเฮาสิเห็นแต่เฮาผู้เดียวเด้ นั่นแหละจังบอกว่าปรากฏการณ์ต่างๆมีความเกิดมีความดับเป็นธรรมดา เฮาเห็นจริงอยู่ดอกแต่ว่ามันจริงแต่เฮาผู้เดียวแต่ว่าอย่าเข้าไปถือเอาว่ามันจริงเด้ เนี่ยปรากฏการณ์ทั้งหลายเหล่านี้ แม้นเห็นพระพุทธเจ้าอยู่ต่อหน้า ก็บ่ต้องไปทำการลุกลับจากบ่ล่ะ เออเพิ่นก็บอกไว้แล้ว หลังจากเล่าตถาคตเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานนี่ เออ ต่อไปนี้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักไม่เห็นเราตถาคต ผู้ใดกล่าวว่าเห็นเราตถาคตผู้นั้น กล่าวคำไม่จริง นั่นแหละ แม้นพวกเขา และแม้นผู้ในระหว่างท่ามกลางแห่งความสงบทั้งหลายที่พวกเธอกำลังเจริญสติเจริญปัญญาอย่างก็แล้วแต่นี่เพิ่นว่าแม้พบเราตถาคตระหว่างทางพวกเธอก็จงอย่า อย่าเชื่อเห็นบ่เนี่ยอย่าเชื่ออย่าทำการลุกลับอย่าทำการเคารพนะทุกอย่างมันเกิดมันดับความหมายเพิ่น บ่ต้องให้เข้าไปขนาดนั้นนี่จังเอิ้นว่าปล่อยวางปล่อยวางเฮาบ่ได้ปล่อยวางเพียงแต่ว่าไม่สนใจเข้าไปคิดจากว่าล่ะ เออ และมีสภาพอีกอันหนึ่งสภาวะอันหนึ่งที่ว่าเวลามันเกิดขึ้นที่พวกเฮาพากันงงๆอยู่ เออ เพราะอาศัยการฝึกเพราะอาศัยการทำให้มากเพราะอาศัยการทำให้บ่อยคือความคิดของเฮาไม่ออกจากกายไม่ออกจากสติ ปัฏฐานที่มั่นคงเราทั้งสี่นี่มีกายเวทนามีจิตของเฮาเองนี่ เออ อยู่ดูเขา และความว่างสิเกิดขึ้น ว่าง ว่างแล้วเฮาสิ เอ๊ะนี่คือบ่ว่าง ความคิดเฮาเอ๊ะนิดหนึ่งคือไม่ว่าง แต่ความคิดเฮาว่าโหว่างจังว่างขนาดโล่งจังขนาดนี่ก็บ่ว่างอีก แต่เฮาจะมีแต่แค่ว่าสติรู้อยู่เฉยๆเลยจังแม่นเด้อ ว่างก็ว่างอยู่จังซั่นแต่เฮ็ดจังใดต่อไปบาดนี่บ่ได้เฮ็ดหยังเด้รู้เฉยๆนี่แหละ ให้มีแต่คำแต่ว่าเออเพียงว่า แค่มีสติรู้ รู้หยัง เห็นจังซี่แค่มีสติ เออเห็นก็สักแต่ว่าได้ยินก็สักแต่ว่าได้กลิ่นก็สักแต่ว่านี่ไหม บ่ได้จะไปเติม แต้มปรุงแต่ง ความคิดเข้าไปในหันได้จะไปหาความหมายกับมันเด้ บ่มีความหมายเข้าใจว่าบ่มีความหมายแล้วก็จะไปหาเหตุแล้วก็บ่ต้องไปคิดเอาผลพร้อมว่างว่างก็คือว่างว่างก็ว่างอยู่จั่งซั่นแหละ นั่นแหละสภาพเวลามันดับมันก็ดับจั่งซั่น จังซั่นแหละนิพพาน เออเรียกว่าดับ ดับความคิดนี่แหละ เออถ้าพวกเขายังมีความคิดแทรกเข้าไปปุ๊บบ่ดับจากบ่ละ เนี่ยทำให้บ่อยทำให้มากเดี๋ยวมันก็ดูเข้าดูเข้ามันเริ่มเกิดกายเฮาสิเข้าใจสักวันหนึ่งถ้าเฮาเจอสภาพว่างแบบนี้ สักวันหนึ่งเฮาสิเข้าใจว่า ว่าง จากสิ่งที่มีอยู่ว่างทั้งหมดว่างอย่างยิ่งเอง นะ บัดนี้มันบ่มีการเข้าไปยึดเอาถือเอาคำว่า สุญญตาก็เกิดขึ้นกับเฮาเองเป็นแค่ซื่อมันซื่อเด่น สภาพนี้เป็นแบบนี้ในความรู้สึกเฮาเข้าไปเห็นทั้งสี่ซื่อว่าอย่างซื่อเด่นคำว่าสุญญตาเออว่างจาก ความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นแล้วไม่มีความรู้สึกเข้าไป ว่าพอใจและบ่พอใจในสิ่งหรือในสิ่งในปรากฏการณ์ทั้งหลาย ในปรากฏการณ์ทั้งหลายที่มันที่เฮาเห็นนั่นแหละที่เฮารู้นั่นแหละเออเริ่มว่าสุญญตา ขาดจากความยึดมั่นถือมั่นเพราะว่าไม่มีอารมณ์ ไม่มีความพอใจและไม่พอใจไม่มีอารมณ์ใดๆที่เข้าไปเกิดขึ้นในนั้นเพราะไม่มีการคิดถ้าบ่มีการคิดแต่ก็จบละจากบ่ละ เออนั่นเป็นเรื่องภายใน เออถ้าเป็นเรื่องเฮาคุยกันเรื่องภายนอกก็เป็นการคิดเป็นธรรมดาแต่ในการคิดการแก้ไขปัญหาเหตุการณ์นั้นนั่นนี่นี่ไม่มีอารมณ์เข้าไปอยู่ในนั้นถ้าว่างในและนอกก็ว่างคือกัน นอกคือเฮาเห็นกันเดี๋ยวนี้เว้ากันคุยกันเพียงปังเพียงปังอยู่เดี๋ยวนี้ นะถ้ามันว่างข้างในแล้วทุกอย่างว่างเบิด มันยังแต่สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ควรสิ่งนี้บ่ควรซื่อๆเอง เออลักษณะนั้น อะไรจังว่าจับจุดเอา <coughs> คือบางคนว่าเมื่อ ตัวอย่างอีกอันนึงที่พระเจ้าอุเทน ใส่ลูกธนูอาบยาพิษยิ่งพระนางสามาวดี แต่หมู่พระนางสามาวดี ทำจิตให้ตั้งมั่นเห็นบ่เข้าสู่สมาธิแล้วแผ่เมตตาไปยังพระเจ้าอุเทนตลอดทั้งบริวารไม่มีความโกรธเกิดขึ้น นี่เป็นคำว่าว่าไม่มีความโกรธเกิดขึ้นมันบ่คิดเด้ เมื่อเพิ่น บางบางองค์เพิ่นก็เอาเขาอยู่ในลมหายใจ แล้วก็แผ่คำว่าขอท่านผู้นี้จงเป็นสุขเถิด เออขอท่านผู้นี้อย่าได้มีความทุกข์ร้อนกังวลใจใดๆเลย นี่คือคือความคิดเขาเจ้าส่งกระแสไปส่งความคิดไปในขณะพวกนางสามาวดี เออบางคนบางองค์เพิ่นก็เอาไว้ระหว่างกลางหน้าผากจุดอุณาโลมบางองค์เพิ่นก็เกิดความโล่งความความโล่งความอยู่อยู่ในระหว่างท่ามกลางอกแล้วเพิ่นส่งความคิดเข้าไป เออเริ่มแผ่เมตตา จับจุดเอาให้ดีเด้อ เออ บางองค์เพิ่นจะเอาอยู่ไว้ระหว่างกลางหน้าผากคืออุณาโลมนี่นี่ศูนย์รวมนี่ แล้วเพิ่นคือนึกออกไปได้บัดนี้นึกออกไป เออ ขอขอท่านผู้นี้จงมีความสุขเถิดขอท่านผู้นี้ จงอย่าได้เป็นทุกข์ร้อนกังวลสิ่งใดเลยขอท่านผู้นี้จงมีความสมปรารถนานี่เพิ่นคิดแบบนี้ เออ นี่คือยกตัวอย่างมาบอกว่าสมาธิเข้าสมาธิเจริญสมาธิแล้วแผ่เมตตาแผ่แบบไหน เรียกว่าเอาจุดใดจุดหนึ่ง เออเฮานี่เอาเอาจุดกลางหน้าผากโลดเอออุณาโลมโลด ว่าเฮามีความสงบนิ่มๆนวลๆอยู่กลางหน้าผากปุ๊บเออคนที่เฮาจำได้คนที่เฮาเคยเห็นจังซี่นะเฮาสิแผ่เมตตาคนก็เกิดมโนภาพของมันเกิดขึ้นมาเองปุ๊บเออแล้วก็แผ่ออกไป ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้ากระทำมาทั้งหมดนี่จงถึงแด่เนี่ยออกสื่อก็ได้แต่มันมีสื่อแต่บ่จักสื่อกับรูปหน้าตาของเขาเองจะปรากฏ นี่เป็นยกตัวอย่างให้จับเอาเทคนิคของไผของมันเด้อ ว่าให้แต่ละคนนั่นน่ะไปแตกแขนงเอาเองเข้าใจคำว่าแตกแขนงเอาเองบ่เดี๋ยวนี้เออบ่แม่นว่าสิเหมือนกันทั้งหมดปัญญาไผปัญญามัน นั่นแหละปัญญาไผปัญญามัน การละกิเลสจริงๆมันน่ะ มันไม่ได้ละ แต่ว่ามันรู้รู้จักบ่ มันรู้ซื่อๆนี่แหละรู้อยู่ไส รู้อยู่ในลมหายใจเจ้าของนี่นี่ก็เอิ้นละแล้ว เนี่ยเป็น รู้อยู่ในลมหายใจตอนนั้นเฮาบ่คิดถึงหยังนี่มันเกิดหยังบ่ได้ เกิดอารมณ์บ่ได้ไหมถ้าเฮาบ่คิดถึงหยังอารมณ์พอใจก็ไม่พอใจนี่ดับไปละ นี่แหละวิธีดับภพ เออบางคนก็เอาไว้กลางหน้าผากบางคนก็มีความรู้สึกตัวอยู่ในระหว่างหัวมั่งเย็นเข้าในกลางสมองมั่งเย็นระหว่างท่ามกลางอกมั่งว่างมั่งโล่งมั่งอันตัวว่างอันตัวโล่งนั่นมันก็ มันก็บอกบ่ถือจักว่าล่ะ มันสิว่าว่างอยู่หั่นว่างอยู่นี่มันก็ว่าบ่ได้ จักว่า เออเป็นจังซั่นแล้วจับจุดเอาไผเอามันเด้อบางคนก็เข้าใจคำหนึ่งบางคนก็บ่เข้าใจคำหนึ่งเด้อจะเหมือนกันทั้งหมดบ่แม่นเออเพราะว่าการรู้ธรรมเห็นธรรมหรือการบรรลุธรรมนี่บ่มีกฎตายโต เออแล้วแต่ไผแต่เล่าเข้าใจว่าล่ะเออไปคิดเอาเองแตกแขนงเอาเองฝึกของไผของมัน ประสบการณ์ความเพียรไผมันเด้ แหละเอาพอ
สาธุ